มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับนะสวัสดีครับ ท่านผู้ชมฮะเมื่อกี้เราเห็น พี่ท่านหนึ่งนะฮะถือ ธงชาติ vietnam นะครับเราถือช่อดอกไม้มานะครับเราก็เลยมีความสนใจว่าเอ๊ะ มาจากไหนอย่างไรก็เลยเข้ามาสอบถามนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นคนไทยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมมีธงชาติมา vietnam ครับผม
ก็พอดีเราเข้าไปในเพจเพจหนึ่งแล้วมีบุคคลหนึ่งที่เราเจอคนแรกเป็นชาว vietnam เขาก็ไปคอมเมนต์ในเพจนั้นว่ามีใครสามารถช่วยวางดอกไม้ให้เราได้ไหมพอดีเราเห็นข้อความเขาเราก็เลยแบบว่าเอ้ยเราช่วยเขาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนประมาณว่าได้คุณอยากให้เราช่วยอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็เลยเข้าไปทักกันในแชท
อ่า อ๋อ อ่า
inbox เขาก็ถามว่าคุณวางให้ผมได้ไหมคุณไปซื้อดอกไม้ซื้อธงชาติอะไรอย่างเงี้ยให้ผมได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกได้ฉันสามารถทำให้คุณได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นจุดต้นกำเนิดเมื่อ3วันที่แล้ว
อ่า อ่า อืม
พอเสร็จปุ๊บ คนที่ทำมันก็มีคนต่อมาเขาเหมือนประมาณว่าเป็น
อ่า
FC เขาเห็น
ครับ
ว่าทำให้คนนี้คนนั้นคนนั้นเขาก็ต่อมา
ครับ
ก็เท่ากับฉันมาทำให้เขาทั้งหมด4คนแล้ว
สี่คนก็เราก็เห็นธงชาตินะฮะนี่อยู่ตรงนี้นะ นี่มีธงชาติ vietnam
ใช่อันนั้นน่ะของเขา
นะครับแล้ววันนี้ก็มีดอกไม้มานะครับ
ใช่ดอกไม้แล้วก็ข้อความตัวนี้ที่เขา
ข้อความ
ข้อความนี้ที่เขาอยากจะบอก
สื่อมาโอเคเดี๋ยวผมอ่านให้นะครับ Please give justice to the watermelon นะ Please don't cover for evil justice for แตงโมนะฮะ vietnam I am the peace มา หมายความว่าเรียกร้องความ ยุติธรรมให้กับ watermelon แตงโมนะฮะแตงโมนิดานะครับ ก็คือทาง ชาว vietnam นะฮะอยากให้เรียกร้องความยุติธรรมนะครับก็วันนี้ก็มีดอกไม้มีธงชาติแล้วก็เป็นรูปของพระเยซูนะ แล้วก็ ทำไปแล้ว4คนนะที่เราถือธงที่4 แล้วนะฮะ
อันนี้คนที่4 แล้วก็จะมีแนวโน้มมาอีก5คน5 ช่อ
อ๋อ อ่า
5เจ้าที่จะฝากเรามาแต่ว่ายังตอนนี้ยังไม่ได้กำลังพูดกันอยู่คุยกันอยู่ก็เลยมาวางอันนี้ก่อนเดี๋ยวเราก็จะไปคุยกัน
นะ ได้ข่าวว่าที่ vietnam นี่เขาเรียกอะไรฮอตมากใช่ไหมพีคคนให้ความสนใจกับแตงโมมาก
ใช่ TikTok มันจะมีอยู่1บัญชีนะเป็นบัญชีที่ทำแต่เรื่องของแตงโมทั้งนั้นเลยก็คือหมายถึงว่าลงแต่เรื่องแตงโมทั้งข่าวตั้งแต่ต้นจนแบบจนถึงปัจจุบันเนี้ยแล้วก็จะมีแฟนคลับเขาติดตามเขาเยอะมากแล้วก็จะมีแบบคอมเมนต์นู่นนี่นั่นเกี่ยวกับแตงโมสงสารอยากได้ความยุติธรรมทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือบางคนถึงขั้นของคนเมื่อวานนี่ร้องไห้นะคะ
อ่า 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 อ่า
ถึงขั้นท่านร้องไห้เวลาคอวิดีโอมาฉันคุยกับคุณเธอไม่ได้แล้วนะฉันจะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้พูดแล้วขนลุกเลย
ใช่ใช่
ต่อไปอนาคตจะมีทัวร์แบบว่า visit แตงโมนิดาไหมเนี่ย
เดี๋ยว อย่างเขาบอกว่าถ้าคดีนี้ไม่จบแบบเขาเรียกว่าอะไรจบแบบไม่ยุติธรรมเขาจะไม่เข้ามาในประเทศไทย
ถ้าประเทศเปิด อ๋อนะฮะ แต่ถ้าไม่ในอนาคตนะฮะถ้าแบบคดีเสร็จอาจจะมีคนมาเยี่ยมพื้นที่ตรงนี้ตามรอย
ใช่ใช่แต่ถ้าสมมุติว่า คุณแตงโมเขาได้ความยุติธรรมคดีเป็นเอกฉันท์หรือว่า เป็นถูกต้องอะค่ะอย่างที่เขาคิดเขาก็บอกว่าเขาจะมาเที่ยวประเทศไทยอาจจะมาณจุดนี้ก็ได้
ครับ อ่า อ่าน่ะ
แต่ว่าถ้าเขาบอกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมเขาก็จะไม่มาเพราะว่าเมืองไทยอันตรายเขาบอกกับเราอย่างนี้นะคะ
ครับ อ่า อ่าฮะ
เขาบอกว่าไม่กล้ามาเพราะว่าที่นี่เป็นที่ไม่ปลอดภัยอะไรประมาณนี้ค่ะเขาเหมือนแอนตี้ประเทศเราไปแล้วถ้าสมมติคดีนี้จบแบบไม่ยุติธรรม
อ่า อ่า เราก็ต้องพยายามอธิบายนะครับว่าหนึ่งเลยนะครับ อยู่ในขั้นตอนสอบสวนอยู่เพราะเขามีกรอบเวลา
บอกทุกอย่างเราบอกมาเราคือเราไม่ได้ปักปำหรือว่าให้เขาอันนี้ประเทศไทยเราต้องเป็นกลางแล้วก็
นะครับเราต้องเป็นกลางนะเราก็ทำเพื่อประเทศเราด้วย
ใช่แล้วก็บอกว่าต้องมั่นใจนะฉันเชื่อว่ามันต้องได้รับความยุติธรรมเวลาเราคุยกับเขาอย่างนั้น
นะ ครับ
เขาก็โอเคฉันเชื่อว่ามันต้องเกิดขึ้นจริงอะไรประมาณเนี้ยเขาก็อยากให้แบบเกิดความยุติธรรมกับแตงโมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับผมนะฮะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะของแฟนคลับ
เราก็เป็นกระบอกเสียงให้เขาเนอะเขาอยากมาโดยที่แบบเขาก็ติดโควิดด้วยอะไรเงี้ยเรื่องโควิดอะไรเงี้ยเขาก็เลยฝากเรามาให้เราเป็นกระบอกเสียงให้เขาหน่อย
ครับ
ทวงความยุติธรรมแทนพวก vietnam ให้เราหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
นะฮะ
เขาก็ อย่างว่านะเราก็ทำเพื่อเขานะคะ
อ่า
สี่คนแล้วเดี๋ยวก็จะมาอาจคาดว่าถ้า คดียังไม่จบอาจจะมาเรื่อยๆหมายถึงว่าแฟนคลับอาจจะมาเรื่อยๆเยอะมากค่ะแฟนคลับ
ครับครับ ครับ
vietnam
ตอนนี้ก็มีหลายประเทศนะฮะที่ ติดต่อมาเนี่ยที่ชมอยู่ TikTok นี่นะครับก็เยอะนะครับ แล้วก็มีทาง YouTube ด้วยก็มีหลายประเทศที่ทำช่อง สำหรับแตงโมเลยข่าวแตงโมก็มีของมาเลเซียนะ
ใช่อันนั้นของเรา ของเพื่อนเราก็เป็นของแตงโมเลยเฉพาะเลย
มาเลเซียอินโด นะฮะมีครับ
แล้วเวลาเขามาเขาก็จะคอมเมนต์ขอบคุณมากๆนะคะที่ทำให้ประเทศของเราอะไรประมาณนี้เขาก็ชื่นชมและดีใจที่เราทำให้เขาและเป็นส่วนหนึ่งที่ให้เขาได้
ครับ อ่า อ่า
มาออกความแสดงความคิดเห็นอะไรประมาณนี้ค่ะ
นะครับก็ โอเค representative นะฮะpeople vietnam นะ she give the Lady Thailand for give the national flag and the flower and the postcard Buddha ไม่ใช่ Buddha God นะฮะ นะก็เอาขอบคุณนะฮะเดี๋ยวลองวางได้เลยเดี๋ยววาง ดอกไม้นะเดี๋ยวเราจะเอาไปถ่ายให้นะฮะ อันนี้ไม่วางได้เลยนะครับ เดี๋ยววางตรงนู้นได้เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ก็เป็นจาก vietnam นะครับอ๋อนี่นะอันนี้จะปลิวนะฮะเดี๋ยวขอหาอะไรที่มันลมมันจะแรงนิดนึง
เดี๋ยวเราหาที่นี่ก็ได้
เดี๋ยวดึกๆมันจะค่อนข้างจะลมแรง
เจนถ่ายรูปอันนี้ให้หน่อยเพราะว่าแบตแม่หมด ถ่ายรูปที่วาง
นี่นะฮะก็ธงชาตินี่ก็ของพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ที่เป็น vietnam คือของเราหมดเลย
นี่นะ vietnam นะฮะนี่นะ vietnam vietnam นะฮะ
ใช่อันนี้แล้วก็ตัวนู้นที่เป็นปริ้นก็เป็นของเรา
แบบปริ้นนะฮะชาติ อเมริกาก็มาแล้วนะฮะอเมริกาก็มาแล้ว
ไอตัวสีฟ้านั่นก็เป็นข้อความของเรา
อ๋อ Justice from Vietnam นะครับ
ใช่
แฟนแตงโมนิดาโอเค โอ้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมนะฮะก็นี่นะ มาจาก vietnam นะครับ vietnam เขาเรียกว่า crazy นะฮะ vietnam crazy the แตงโมนิดานะ follow the news แตงโมนิดา ขอบคุณทุกท่าน Thank you all the call country นะ following the แตงโมนิดานะ and the TikTok channel นะฮะ ขอบคุณนะครับ